คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
ทุกภาคส่วนค่ะร่วมใจเยียวยาครอบครัวทหารนะคะที่สละชีวิตและบาดเจ็บจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างสมเกียรติค่ะเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะที่บานปลายจากการเปิดฉากโจมตีของกองทัพกัมพูชาจนลุกลามเป็นการปะทะกันค่ะส่งผลให้กำลังพลของไทยเสียชีวิตสิบห้านายบาดเจ็บหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านายและยังมีพลเรือนเสียชีวิตสิบเจ็ดรายบาดเจ็บสามสิบแปดรายด้วยกันค่ะในการนี้ค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งกำลังพลและพลเรือนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และพระราชทานเพลิงศพอย่างสมเกียรติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองทัพบกค่ะก่อสร้างบ้านหลังใหม่ให้กับครอบครัวของสิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทองกำลังพลที่เสียชีวิตและยังเป็นเสาหลักของครอบครัวที่มีสภาพความเป็นอยู่ไม่มั่นคงและพระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลกให้แก่ทหารทั้งสามนายที่ต้องสูญเสียขาจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะได้เร่งให้ความช่วยเหลือครอบครัวของสิบตรีธีรยุทธ์ให้มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงรวมไปถึงภาคส่วนต่างๆค่ะก็ได้ร่วมใจกันช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตและบาดเจ็บโดยธกสค่ะยกหนี้ให้กับบุตรภรรยาของกำลังพลที่เสียชีวิตที่เป็นลูกหนี้ธกส เช่นเดียวกับกยศค่ะจะระงับหนี้ให้ทั้งหมดหากผู้กู้ยืมเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ค่ะและยังมีอีกสถาบันการศึกษาหลายแห่งค่ะได้ประกาศมอบทุนการศึกษาและให้เรียนฟรีตลอดหลักสูตรแก่บุตรหรือภรรยาของกำลังพลที่เสียชีวิตและบาดเจ็บเพื่อเป็นการยกย่องและมอบโอกาสทางการศึกษาแก่ทายาทที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวต่อไปนะคะ